รู้ไหมเนี่ยวันนี้วันเกิดเจ้าภาพ
เขา รู้ นะนี่เจ้าภาพเขานั่งอยู่ข้างหน้านี่
อวยพรเขาหน่อยเถอะ
โอ้ อวยพรแม่ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ ไอ้ ให้ แม่ของตรงนี้จ้าแล้วก็มันของตรงนี้ ด้วยแต่ว่า เอาตรงให้หัวเราด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ทำให้ มากขึ้น จ๋ารู้
อ้าว
เห็นไหม
คุณเจ้าภาพฟังรู้เรื่องไหมครับ
ลูกค้าเขาว่า
รู้ค่ะ
เขาว่าลูกค้าลูกค้า เขาฟังออกชนะ ไปละ เอาแล้วตรงนี้ เราอยู่ส่วนไหนของปทุมนะจ๊ะเนี่ย
ลาดหลุมแก้วครับ
เอาล่ะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ที่ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องเลยวะ
จะไปรู้ได้ยังไงเล่าจังหวัดไหนเธอก็ไม่รู้จักนอกจากบ้านโป่งอะเธอรู้ชัดสุด
ก็ถูกก็จริงก็ใช่ก็ถูก ทำไมล่ะจ๊ะ ไปเลยไม่ต้องเปิด GPS เลยล่ะ
อืม
ของจริง เว้ยฉันไปหาหัวใจฉันทำไมต้องเปิด GPS ด้วยอ่ะ
อืม
ไปเลย
อยู่
เดินดู
อยุธยา
ใช่
ไกลเป็นร้อยกว่าโล
ใช่
แต่ก็
ไป แค่นั้นนึงแหละไม่ต้องสืบ ไปได้ แล้วฉันขนแม่ฉันไปด้วย นะ โอเคเดี๋ยวฉันไปหาแฟนเดี๋ยวหนูไปหาแฟนก่อนนะโอเคไหมทุกคน ทำไมก็ไม่เห็นคุยกันเลยวะ ที่นั่งกันอยู่เนี่ยเขาเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
น่าจะใช่นะ
เขาไม่เห็นนั่งคุยคือเขานั่งตาเบิ่งมองฉันแค่นั้นน่ะ
คนเขาไม่เคยเห็นไง
หนูไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะ คุยกับหนูได้นะ เขามาด้วยกันเขายังไม่คุยกันเลย เขาจะมาคุยกับฉันได้อย่างไรล่ะ ใช่ไหมแต่หนูไปหาแฟนก่อนนะแฟนหนูคนนี้ คนนี้พี่แฟนคนนี้แฟน เข้าใจยัง คนนี้ พี่แฟนเพื่อนกันคนนี้แฟนหนู หยุด
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ต้องมาเดียวมาแดวเลยแค่นี้ก็เขินแย่
เดี๋ยว
ก็ฟาดเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยว
เฮ้ย อยากเป็นหมาหรือไง
จะไปก็ไปได้แต่ต้องไปแบบไม่ธรรมดา